ในโลกที่ความเร็วคือชัยชนะ ในสนามที่ทุกย่างก้าวคือเดิมพัน มีแบรนด์หนึ่งที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงกว่าศตวรรษ แบรนด์ที่หลายคนรู้จักในฐานะผู้สร้างนวัตกรรมที่น่าเชื่อถือ แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้ความเงียบขรึมนั้น มีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลัง และดราม่าที่ไม่เคยถูกเปิดเผยอย่างหมดเปลือก และนี่คือเรื่องราวของ Mizuno ครับ
สวัสดีครับ พบกับผม The Story of Style Sports วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับแบรนด์ Mizuno กันครับ จุดเริ่มต้นของแบรนด์ การเดิมพันกับความฝันอันมืดบอด และเสียงกลด่าจากคนรอบข้าง ย้อนเวลากลับไป ปี 1906 ณ เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ชายหนุ่มผู้มีหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความฝัน แต่กระเป๋าเงินว่างเปล่า ริฮาชิ มิซุโนะหรือที่เรารู้จักกันดี ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ เขากล้าหาญพอที่จะเปิดร้านเล็กๆ เพื่อนำเข้าและจำหน่ายอุปกรณ์กีฬาตะวันตก และนี่คือจุดเริ่มต้นของดราม่าส่วนตัว ในยุคนั้น กีฬาอย่างเบสบอล หรือกอล์ฟเป็นเพียงสิ่งแปลกปลอมสำหรับคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมต่างชาติที่ดูฟุ่มเฟือย ริฮาชิถูกมองว่าเป็นคนเพ้อฝัน เสียงก่นด่าจากญาติพี่น้องและคนรู้จักคงดังกระหึ่ม จะไปรอดหรอ เอาเงินไปทิ้งเปล่าๆ ไม่มีใครสนใจเรื่องแบบนี้หรอก การหาเงินทุนเริ่มต้นเป็นอย่างยากลำบาก ซัพพลายเออร์ต่างชาติไม่เชื่อมั่น การนำเข้าสินค้าจากอีกฟากโลกก็เต็มไปด้วยอุปสรรค ทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้า คือการเดิมพันกับอนาคตที่ดูมืดบอด ความกดดันมหาศาลถาโถมเข้าใส่ชายหนุ่มคนนี้ เขากำลังต่อสู้กับความไม่เชื่อ การดูถูก และการขาดแคลนทุกสิ่ง นอกจากความฝันอันยิ่งใหญ่ แต่การเดิมพันครั้งแรกนั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบททดสอบอันยิ่งใหญ่ ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของแบรนด์ไปตลอดกาล
ช่วงเวลาสำคัญในการเปลี่ยนแปลงของแบรนด์ หายนะสงคราม และการตัดสินใจทรยศอุดมการณ์ จากการต่อสู้ดิ้นรนในวันแรก Mizuno ค่อยๆ เติบโต เริ่มผลิตชุดเบสบอล ถุงมือ ไม้กอล์ฟ และรองเท้าวิ่งของตัวเอง แบรนด์กำลังเบ่งบาน แต่แล้วโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดก็บังเกิด ช่วงทศวรรษ 1930 ถึง 1940 ญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเต็มตัว นี่คือดราม่าที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม หรือไม่เคยรู้ถึงความลึกซึ้งของมัน ภาครัฐเข้าควบคุมทุกสิ่ง อุตสาหกรรมทั้งหมดต้องหันมาสนับสนุนการรบ Mizuno ไม่ได้รอดพ้นจากหายนะครั้งนี้ การผลิตอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดถูกสั่งให้หยุดโดยสิ้นเชิง โรงงานที่เคยสร้างความฝันต้องถูกบีบให้ผลิตเพื่อสงครามแทน ลองจินตนาการถึงความขัดแย้งในใจของริฮาชิ และผู้บริหารคนอื่นๆ สิครับ พวกเขาก่อตั้งบริษัทมาเพื่อส่งเสริมการกีฬา เพื่อสันติภาพ แต่ตอนนี้ต้องมาผลิตสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการทำลายล้าง มันคือการทรยศต่อปณิธานแรกเริ่มของแบรนด์หรือไม่ การตัดสินใจที่ยากลำบากในการปรับสายการผลิต การเลิกจ้างหรือโยกย้ายพนักงาน การเผชิญหน้ากับความอดอยากและความสิ้นหวังของประชาชน นี่คือช่วงเวลาที่แบรนด์ต้องตัดสินใจภายใต้แรงบีบคั้นสูงสุด บททดสอบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณและความอยู่รอดในระดับประเทศ เมื่อควันแห่งสงครามจางหายไป Mizuno กลับมาพร้อมความหวังครั้งใหม่ แต่การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การฟื้นฟู หากแต่เป็นการก่อกำเนิดของนวัตกรรม ที่จะพลิกโฉมวงการ และจุดชนวนสงครามเทคโนโลยีครั้งใหม่
นวัตกรรมที่เปลี่ยนวงการ การเดิมพันบ้าคลั่งกับคลื่นที่สั่นสะเทือนวงการ และสงครามเทคโนโลยีที่ซ่อนเร้น หลังสงคราม Mizuno กลับมาผงาดอีกครั้ง และพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในสมรภูมิแห่งเทคโนโลยีที่ดุเดือดกว่าทุกครั้ง คู่แข่งอย่าง Nike Adidas และ Asics กำลังรุกคืบด้วยนวัตกรรมโฟม และการตลาดที่ก้าวร้าว พวกเขาต่างแย่งชิงความเป็นผู้นำราวกับหมาป่าที่หิวโหย ในขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งตามความนุ่มสบายของโฟมที่กำลังเป็นกระแสหลัก อย่าง Nike และ Adidas แต่ Mizuno กลับเลือกเดินในเส้นทางที่แตกต่างอย่างบ้าคลั่ง เส้นทางที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง และการเดิมพันกับสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจ ย้อนกลับไปในยุค 80 และ 90 Mizuno เองก็เคยพยายามสร้างนวัตกรรมที่โดดเด่น เช่น Transpower ที่เน้นการส่งคืนพลังงาน หรือ M-Line ที่เป็นระบบรองรับแรงกระแทกเฉพาะตัว แต่นวัตกรรมเหล่านั้นยังไม่สามารถพลิกเกมได้อย่างที่คาดหวังนัก ความกดดันที่จะต้องก้าวให้เหนือกว่าคู่แข่ง ที่ดูเหมือนจะล้ำหน้าไปหลายก้าว มันกัดกินหัวใจของฝ่ายวิจัยและพัฒนาของ Mizuno มาตลอดหลายปี พวกเขาต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันจากคณะผู้บริหาร ที่ต้องการผลลัพธ์ที่ชัดเจน และเทคโนโลยีที่จะเป็นเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ จนกระทั่งปี 1997 ก็มาถึง ปีที่ Mizuno ตัดสินใจทุ่มสุดตัว พวกเขาเปิดตัวเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Mizuno Wave แผ่น Wave รูปคลื่นที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งถือกำเนิดขึ้นจากแนวคิดที่ว่า รองเท้าที่ดีไม่ได้มีแค่ความนุ่ม แต่ต้องมีความมั่นคงด้วย นี่คือการตัดสินใจที่ขัดแย้งกับกระแสโลกอย่างรุนแรง ในขณะที่แบรนด์อื่นๆกำลังทุ่มสุดตัวกับการแข่งขันโฟมที่มีความนุ่มและเบากว่า Mizuno กลับเดินสวนทางด้วย Wave ที่เน้นความมั่นคง และการกระจายแรงกระแทก นี่คือการประกาศสงครามทางปรัชญาอย่างชัดเจน คู่แข่งอาจมองว่า Mizuno กำลังหลงทางหรือไม่ตามเทรนด์ แต่ Mizuno กลับเลือกที่จะเดิมพันกับวิถีของตัวเอง การที่จะต้องพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า คลื่นของพวกเขานั้นเหนือกว่าโฟมของคู่แข่ง เป็นความกดดันที่ถาโถมเข้าใส่ทุกชีวิตในบริษัท มันคือการต่อสู้เพื่อตัวตนในตลาดที่กำลังต้องการสิ่งที่ง่ายกว่าและนุ่มกว่า
เมื่อ Wave ถูกเปิดตัว ผู้บริโภคส่วนใหญ่ยังคงสับสน มันคืออะไร มันทำงานยังไง มันจะดีจริงเหรอ คำถามเหล่านี้เป็นกำแพงขนาดใหญ่ที่ Mizuno ต้องปีนข้ามไปให้ได้ พวกเขาต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาล ในการให้ความรู้และสร้างความเชื่อมั่นว่า คลื่นนี้ไม่ใช่แค่ลูกเล่น แต่มันคือนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การวิ่ง ความกลัวว่าผลิตภัณฑ์ที่ลงทุนมหาศาลจะเป๊กและไม่ได้รับการตอบรับที่ดี มันคือความกดดันที่กัดกินหัวใจของทุกคน แต่ในที่สุด Mizuno Wave ก็พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นการเดิมพันที่คุ้มค่า มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของ Mizuno ที่ให้การรองรับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม และให้ความมั่นคงเหนือใคร แต่นี่ไม่ใช่จุดจบของสงคราม มันเป็นเพียงการเริ่มต้นของบทใหม่ในสมรภูมิแห่งเทคโนโลยีรองเท้าวิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความสำเร็จของ Wave ยิ่งทำให้ Mizuno ต้องก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ มาสู้กับคู่แข่งที่ไม่ยอมแพ้ แม้จะพิสูจน์ตัวเองด้านเทคโนโลยีได้แล้ว แต่การต่อสู้ของ Mizuno ยังไม่จบสิ้น เมื่อพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับดราม่าทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนยิ่งกว่า ในโลกที่ความจริงจังอาจถูกมองว่าเชย
Mizuno มีรากฐานอันแข็งแกร่งในวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่เน้นความประณีต ประสิทธิภาพและความจริงจัง แต่ดราม่าที่ใหญ่หลวงคือ วิกฤตอัตลักษณ์ที่แบรนด์ต้องเผชิญในโลกยุคใหม่ ในขณะที่คู่แข่งอย่างไนกี้และ Adidas สามารถผสานแบรนด์เข้ากับวัฒนธรรมฮิปฮอป ดนตรี แฟชั่น และสตรีทอาร์ตได้อย่างแนบเนียน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ผู้คนทั่วโลก Mizuno กลับถูกมองว่าจริงจังเกินไป เหมาะกับนักกีฬาเท่านั้น หรือแม้กระทั่งเชยในสายตาของคนรุ่นใหม่ การพยายามจะก้าวเข้าสู่ตลาดแฟชั่นและไลฟ์สไตล์อย่างไม่ถนัดถนี สร้างความสับสนให้กับผู้บริโภค ความขัดแย้งภายในองค์กรคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราควรจะปรับเปลี่ยน DNA เพื่อเอาใจตลาด หรือจะยึดมั่นในความเป็นตัวเองที่เน้นประสิทธิภาพอย่างเดียว การต่อสู้เพื่อรักษาความสมดุลระหว่าง รากเหง้ากับความจำเป็นในการอยู่รอดในตลาด นี่คือดราม่าทางวัฒนธรรม ที่กัดกินหัวใจของแบรนด์ที่ภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของตัวเอง และวิกฤตอัตลักษณ์นี้เองได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อ สมรภูมิการตลาด ที่ซึ่งความซื่อสัตย์อาจกลายเป็นดาบสองคม โฆษณาของ Mizuno มักจะเน้นที่เทคโนโลยี ประสิทธิภาพ และภาพนักกีฬาที่ทุ่มเท ดูซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา แต่ดราม่าคือในโลกที่การตลาดคือสงคราม ความซื่อสัตย์นั้นบางครั้งก็ถูกลงโทษ เมื่อแคมเปญของคู่แข่งเต็มไปด้วยดาราดัง งบประมาณมหาศาล และเรื่องราวที่หวือหวา โฆษณาของ Mizuno ที่เน้นที่วิทยาศาสตร์และวิศวกรรม อาจถูกมองว่าน่าเบื่อ หรือไม่น่าจดจำ สิ่งนี้สร้างความกดดันอย่างมหาศาลให้กับทีมการตลาด พวกเขาต้องต่อสู้กับการถูกกลบด้วยเสียงที่ดังกว่า มีรายงานว่าอาจมีการถกเถียงกันอย่างรุนแรงภายใน ถึงแนวทางในการสร้างสรรค์แคมเปญ จะยอมลดทอนความเป็นตัวเองเพื่อสร้างกระแส หรือจะยึดมั่นในแนวทางเดิมที่อาจทำให้พวกเขาไม่เป็นที่รู้จักเท่าที่ควร การพยายามจะพลิกเกมด้วยแคมเปญที่แปลกใหม่ อาจถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ใช่ Mizuno หรือพยายามมากเกินไป สร้างบาดแผลทางใจให้กับผู้ที่ทุ่มเททำงาน และเมื่อการตลาดไม่อาจสร้างกระแสได้เท่าที่ควร ผลิตภัณฑ์ระดับไอคอนของพวกเขาก็ต้องเผชิญกับชะตากรรมที่น่าเจ็บปวด Mizuno มีรองเท้าระดับตำนานมากมาย เช่น Wave Rider ที่เป็นม้างานของนักวิ่งทั่วโลก หรือ Wave Prophecy ที่ล้ำยุค รวมถึงหัวเหล็กกอล์ฟ Grain Flow Forge ที่นักกอล์ฟระดับโลกต่างยกย่องว่าเป็นงานศิลปะที่ให้feeling เหนือชั้น แต่ดราม่าที่กัดกินหัวใจคือ ความเจ็บปวดของการเป็นรองเท้าเทพที่ถูกลืม ในขณะที่รองเท้าวิ่งของคู่แข่ง ถูกนำไป collab กับแบรนด์แฟชั่นระดับโลก หรือกลายเป็นของสะสมที่ถูกปั่นราคา resale มหาศาล รองเท้า Mizuno ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและความประณีต กลับถูกมองว่าเป็นเพียง รองเท้าวิ่งสำหรับวิ่งจริง ๆ หรือสำหรับนักกีฬาอาชีพเท่านั้น แทบไม่มีมูลค่าในการปั่นราคาหรือสร้างกระแสในตลาด sneaker แฟชั่น ความรู้สึกที่ว่า เราทำสินค้าดีที่สุด แต่คนกลับไม่เห็นคุณค่าเท่าที่ควร หรือเรากำลังถูกมองข้าม สิ่งนี้สร้างความคับข้องใจอย่างมหาศาล การต่อสู้ภายในระหว่างการรักษามาตรฐานคุณภาพสูงสุด กับการโอนอ่อนผ่อนตามกระแส hype ของตลาด เป็นสมรภูมิที่ Mizuno ต้องเจอทุกวัน และเมื่อผลิตภัณฑ์หลักไม่สามารถสร้างแรงผลักดันในตลาดได้ตามที่หวัง นั่นคือสัญญาณอันตรายที่จะนำพาแบรนด์เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความตกต่ำครั้งใหญ่ ไม่มีแบรนด์ไหนที่จะเติบโตได้อย่างราบรื่นตลอดไป และ Mizuno ก็เช่นกัน ดราม่าคือภาพสะท้อนของการตัดสินใจที่ผิดพลาด และการเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย มีช่วงเวลาที่พวกเขาพลาดเทรนด์สำคัญในวงการรองเท้าวิ่งไปอย่างเจ็บปวด เช่น การชะลอตัวในการตอบรับกระแสรองเท้าวิ่ง minimalist ที่บูมขึ้นมา หรือการก้าวช้ากว่าคู่แข่งในการพัฒนารองเท้าโฟมหน้านุ่น ที่กลายเป็นมาตรฐานใหม่ การพลาดโอกาสเหล่านี้ทำให้ส่วนแบ่งการตลาดถูกคู่แข่งฉกฉวยไปอย่างง่ายดาย
ภายในองค์กรเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงตำหนิ การหาผู้รับผิดชอบ และการปลดพนักงานเพื่อลดต้นทุน เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้นำของแบรนด์ต้องเผชิญกับคำถามที่ยากที่สุดที่เกิดขึ้นในใจตัวเอง เรายังเกี่ยวข้องกับยุคสมัยอยู่หรือไม่ Mizuno กำลังจะกลายเป็นแค่ตำนานที่ถูกลืมไปหรือเปล่า ความรู้สึกของการเป็นยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะล้มนั้น คือดราม่าที่กัดกินจิตใจของทุกคนในองค์กร แต่เมื่อถึงจุดต่ำสุด แสงแห่งความหวังมักจะส่องประกาย และ Mizuno ก็พร้อมที่จะเดิมพันหมดหน้าตักอีกครั้ง เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีที่หายไป การกลับมาของแบรนด์ การเดิมพันหมดหน้าตัก เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีที่หายไป แต่ Mizuno ไม่ใช่แบรนด์ที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดราม่าในการกลับมาครั้งนี้คือการเดิมพันหมดหน้าตัก หลังจากช่วงเวลาแห่งความตกต่ำ ผู้นำของแบรนด์ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ พวกเขาต้องทุ่มทุนมหาศาลลงไปในงานวิจัยและพัฒนาอีกครั้ง เพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่จะพลิกเกม การเปิดตัว Mizuno Energy โฟมวัสดุใหม่ล่าสุดที่ให้การเด้งกลับของพลังงานสูงสุด คือการเดิมพันครั้งใหญ่ พวกเขาจะสามารถสร้างโฟมที่นุ่มและเด้งได้เทียบเท่า หรือดีกว่าคู่แข่งที่ครองตลาดอยู่แล้วหรือไม่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่เป็นการกอบกู้ศักดิ์ศรีที่หายไป การโน้มน้าวให้นักกีฬาและผู้บริโภคที่เคยผิดหวัง กลับมาเชื่อมั่นอีกครั้ง เป็นภารกิจที่ยากยิ่ง ภายในองค์กรเต็มไปด้วยความกดดันจากความคาดหวัง ความกลัวที่จะล้มเหลวอีกครั้ง เป็นแรงผลักดันที่รุนแรง การกลับมาครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่คือการประกาศกร้าวว่า Mizuno ยังคงเป็นนักสู้ที่แท้จริง แต่เบื้องหลังความพยายามอันยิ่งใหญ่นี้ มีสงครามเงียบๆ ดราม่าและความขัดแย้งภายในที่ผู้คนภายนอกไม่มีวันล่วงรู้ ดราม่าเบื้องหลัง สงครามอำนาจและอุดมการณ์ที่แตกแยกในองค์กร คุณอาจไม่เคยได้ยินข่าวฉาวของ Mizuno ที่กระฉ่อมโลก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าไม่มีดราม่าเบื้องหลัง ที่แท้จริงแล้วมักจะเกิดขึ้นในห้องประชุมที่ปิดตาย ความขัดแย้งเรื่องอุดมการณ์ภายในองค์กรย่อมมีการต่อสู้ทางความคิดอย่างดุเดือด ระหว่างคนรุ่นเก่าที่ยึดมั่นในความคลาสสิก ประสิทธิภาพและความประณีตแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม กับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการให้แบรนด์ปรับตัวเข้าสู่กระแสแฟชั่น วัฒนธรรมป๊อป และการตลาดที่หวือหวากว่า การตัดสินใจแต่ละครั้งเป็นเหมือนการชักเขย่อที่ต้องแลกมาด้วยการประนีประนอมอันเจ็บปวด ใครจะเป็นผู้ชนะในสงครามแห่งอุดมการณ์นี้ ความกดดันจากผู้ถือหุ้น ในฐานะบริษัทมหาชน Mizuno ต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากผู้ถือหุ้น ให้ทำกำไรและเติบโตอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้อาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ขัดแย้งกับวิสัยทัศน์ระยะยาวของแบรนด์ เช่น การกดดันให้ลดต้นทุนการผลิต ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพ หรือการเร่งออกผลิตภัณฑ์ใหม่โดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน ดราม่าในสายการผลิตทั่วโลก การที่ฐานการผลิตกระจายอยู่ทั่วโลก เวียดนาม อินโดนีเซีย จีน ไม่ใช่เรื่องง่าย การควบคุมมาตรฐานคุณภาพที่เข้มงวดของญี่ปุ่น ในโรงงานต่างประเทศ การเผชิญหน้ากับความแตกต่างทางวัฒนธรรม แรงงาน และกฎหมายท้องถิ่น นี่คือดราม่าเงียบๆ ที่ฝ่ายบริหารต้องแก้ไขอยู่เบื้องหลัง เพื่อรักษาชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ และความขัดแย้งภายในเหล่านี้เอง เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสงครามที่แท้จริง ที่เกิดขึ้นบนสมรภูมิอันดุเดือดกับแบรนด์คู่แข่งทั่วโลก
เปรียบเทียบกับแบรนด์คู่แข่ง สมรภูมิที่ไม่มีวันจบสิ้น และการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ในสมรภูมิแบรนด์กีฬาระดับโลก Mizuno ต้องยืนหยัดต่อสู้กับยักษ์ใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลอย่าง Nike Adidas Puma Asics และ New Balance นี่คือสงครามที่ไม่เคยมีผู้ชนะขาดลอย และเต็มไปด้วยดราม่าในทุกระดับ การช่วงชิงสัญญาสปอนเซอร์กับนักกีฬาดาวเด่น คือสมรภูมิที่ดุเดือด และใช้เงินมหาศาล การที่นักกีฬาคนสำคัญย้ายค่าย สร้างบาดแผลให้กับแบรนด์ และเป็นข่าวใหญ่ การต่อรองเบื้องหลังที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์และอำนาจ การตลาดแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน เมื่อคู่แข่งเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ Mizuno ต้องวิเคราะห์และวางแผนรับมืออย่างรวดเร็ว การแข่งขันด้านงบประมาณโฆษณาที่มหาศาลทำให้ Mizuno ต้องทำงานหนักขึ้นหลายเท่าตัว เพื่อส่งเสียงของตัวเองให้ดังพอในตลาดที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ดราม่าเรื่องการเลียนแบบและสิทธิบัตร ในวงการที่นวัตกรรมคือหัวใจสำคัญ การพยายามเลียนแบบหรือต่อยอดแนวคิดของคู่แข่งคือเรื่องปกติ บางครั้งก็ถึงขั้นมีการฟ้องร้องเรื่องสิทธิบัตรกันอย่างดุเดือด นี่คือสงครามทางกฎหมายที่เบื้องหลังเต็มไปด้วยการต่อสู้ทางความคิด และผลประโยชน์มหาศาล ความกดดันจากกระแสแฟชั่น การที่คู่แข่งสามารถสร้างกระแสแฟชั่นและ streetwear ได้เหนือกว่า สร้างความกดดันให้ Mizuno ต้องหาทางแทรกตัวเข้าไปในกระแสเหล่านั้น เพื่อไม่ให้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง การต่อสู้กับคู่แข่งเหล่านี้ไม่มีวันสิ้นสุด และมันยังคงดำเนินต่อไปในอนาคตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและเดิมพันครั้งใหม่ การเติบโตและการคาดการณ์ในอนาคตของแบรนด์ การเดิมพันกับความไม่แน่นอน และวิกฤตจริยธรรมที่รออยู่ Mizuno ยังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ดราม่าในอนาคตกำลังรออยู่ข้างหน้า ความท้าทายของนวัตกรรมที่ไม่เคยพอ เทคโนโลยีในวงการกีฬาก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ การที่แบรนด์ต้องลงทุนใน R&D อย่างมหาศาล เพื่อคาดเดาอนาคต และสร้างนวัตกรรมที่เหนือกว่าคู่แข่ง คือการเดิมพันที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุด ความกดดันที่จะต้องเป็นผู้นำตลอดเวลา เป็นภาระที่หนักอึ้ง
วิกฤตความยั่งยืนและการตรวจสอบด้านจริยธรรม ในยุคที่ผู้บริโภคทั่วโลกใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แบรนด์ต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลในการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตให้สะอาดและยั่งยืนมากขึ้น การตรวจสอบย้อนกลับในห่วงโซ่อุปทาน การดูแลสภาพความเป็นอยู่ของแรงงานในโรงงานทั่วโลก หากมีความผิดพลาดแม้แต่เพียงเล็กน้อย ก็อาจนำมาสู่ดราม่าที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์อย่างรุนแรง การตัดสินใจว่าจะลงทุนมากแค่ไหนเพื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง อาจขัดแย้งกับผลกำไรในระยะสั้น นี่คือดราม่าเชิงจริยธรรมที่แบรนด์ต้องเผชิญในทุกวัน การปรับตัวสู่โลกเสมือนจริงและ Metaverse อนาคตของการค้าและการตลาดกำลังมุ่งสู่โลกเสมือนจริงและ Metaverse Mizuno จะสามารถปรับตัวเข้าสู่พื้นที่ใหม่ๆ เหล่านี้ได้อย่างไร จะสามารถสร้างประสบการณ์ที่เชื่อมโยงกับผู้บริโภคในโลกดิจิทัลได้อย่างไร นี่คือความท้าทายที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และความเสี่ยงในการลงทุนในสิ่งที่ยังไม่คุ้นเคย มุมมองส่วนตัวของผมที่มีต่อ Mizuno สำหรับผมแล้ว Mizuno ไม่ใช่แค่แบรนด์กีฬาธรรมดา แต่เป็นเหมือนนักสู้ผู้เงียบขรึมที่ยืนหยัดอยู่บนความเชื่อมั่นในตัวเอง แม้โลกจะหมุนไปเร็วแค่ไหน พวกเขาก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยดราม่าที่คนภายนอกอย่างเรา อาจไม่เคยรับรู้ได้อย่างลึกซึ้ง ผมมองว่าจุดเริ่มต้นของ Mizuno ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะ การที่คุณริฮาชิ Mizuno กล้าเดิมพันในตลาดกีฬาตะวันตกที่ญี่ปุ่นยังไม่รู้จัก นั่นคือความกล้าหาญที่มาพร้อมความเสี่ยงมหาศาล เสียงก่นด่ารอบๆ คงไม่ใช่เรื่องตลกนะ แล้วไหนจะต้องมาเจอกับดราม่าครั้งใหญ่ที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สองที่ต้องหยุดผลิตเพื่อชาติและการรบ แทนที่จะเป็นกีฬา มันคือการตัดสินใจที่เจ็บปวดและทรยศต่อปณิธานของตัวเองอย่างแท้จริงในมุมมองของผม สิ่งที่ผมทึ่งใน Mizuno คือการที่พวกเขาเลือกเดินเส้นทางของตัวเองเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่โลกกำลังคลั่งไคล้โฟมนุ่มๆ แต่ Mizuno กลับสวนกระแสด้วยเทคโนโลยี Mizuno Wave ในปี 1997 นั่นไม่ใช่แค่การคิดค้นนวัตกรรม แต่เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ ท่ามกลางความสงสัยจากทุกฝ่าย ผมคิดว่าภายในบริษัทเองก็คงมีดราม่าถกเถียงกันหนักมากว่ามันจะรอดไหม นี่แหละที่ทำให้ผมรู้สึกว่า Mizuno มีความกล้าหาญและวิสัยทัศน์ที่ไม่เหมือนใคร แต่ก็น่าเสียดายนะที่ความจริงจังและเน้นประสิทธิภาพของ Mizuno กลับกลายเป็นดราม่าอีกแบบ ในยุคที่กระแสแฟชั่นและไลฟ์สไตล์เข้ามามีอิทธิพล ผมรู้สึกว่าพวกเขาถูกมองว่าเชย หรือไม่ป๊อปเมื่อเทียบกับแบรนด์ที่ทำการตลาดหวือหวากว่า ทั้งที่ผลิตภัณฑ์ของพวกเขานั้นดีเยี่ยม แคมเปญโฆษณาที่เน้นความซื่อสัตย์ในเทคโนโลยีก็อาจถูกมองว่าน่าเบื่อ จนต้องดิ้นรนหาทางพลิกเกม ซึ่งผมว่ามันน่าเห็นใจนะ มันเหมือนกับว่า Mizuno มีรองเท้าเทพ หรือ Product Iconic ที่ยอดเยี่ยมอยู่ในมือ แต่กลับถูกแย่งซีน ถูกมองข้ามในตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยกระแส hype และการ resale นั่นเป็นดราม่าที่น่าเจ็บปวดสำหรับแบรนด์ที่ทุ่มเทเรื่องคุณภาพมาตลอด และมันก็ส่งผลให้มีช่วงเวลาตกต่ำที่พลาดเทรนด์สำคัญไปทำให้แบรนด์ต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายว่า ตัวเองกำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่สิ่งที่ทำให้ผมยังคงเชื่อมั่นและติดตาม Mizuno คือการกลับมาของพวกเขา หลังจากเจ็บปวด พวกเขาก็กล้าเดิมพันหมดหน้าตักอีกครั้งกับนวัตกรรมใหม่อย่าง Energency นั่นไม่ใช่แค่การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่เป็นการกอบกู้ศักดิ์ศรี และพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาคือนักสู้ตัวจริง แน่นอนว่าเบื้องหลังความแข็งแกร่งที่เราเห็นก็ย่อมมีดราม่าเบื้องหลังที่เป็นสงครามอำนาจ ความขัดแย้งทางอุดมการณ์ระหว่างคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ การถูกกดดันจากผู้ถือหุ้น และความท้าทายในการควบคุมการผลิตทั่วโลก สิ่งเหล่านี้คือความจริงที่บริษัทใหญ่ต้องเจอ แต่สำหรับ Mizuno มันยิ่งดูเข้มข้นขึ้นอีกด้วย และเมื่อมองออกไปนอกบริษัท Mizuno ก็ต้องอยู่ในสมรภูมิที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุดกับคู่แข่งยักษ์ใหญ่ การแย่งชิงนักกีฬา การตลาดดุเดือด และสงครามเทคโนโลยีที่ต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในทุกวัน และเมื่อมองไปยังอนาคต ยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเดิมพันกับนวัตกรรมใหม่ๆ และการเผชิญหน้ากับวิกฤตจริยธรรมด้านความยั่งยืนคือบททดสอบต่อไปที่รออยู่ ตลอดศตวรรษที่ผ่านมา ภายใต้ความเงียบขรึมและภาพลักษณ์ที่ดูจริงจัง แบรนด์ Mizuno ได้สลักเสลาเรื่องราวอันเข้มข้นของความกล้าหาญ การเดิมพันอันบ้าคลั่งและดราม่าที่ซ่อนเร้นไว้ในทุกย่างก้าวแห่งการเดินทาง ทุกสิ่งเริ่มต้นจากความฝันโดดเดี่ยวของริฮาชิ Mizuno ที่เมืองโอซาก้าเมื่อปี 1906 การเดิมพันในธุรกิจกีฬาตะวันตกที่ถูกมองว่าเพ้อฝัน คือจุดเริ่มแรกของการต่อสู้กับเสียงกลด่าและความเสี่ยงมหาศาล ก่อนที่แบรนด์จะเผชิญหน้ากับหายนะครั้งใหญ่ที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สองที่บีบให้ต้องทรยศอุดมการณ์เดิม เพื่อความอยู่รอด เมื่อควันสงครามจางหายไป Mizuno กลับมาพร้อมกับความท้าทายครั้งใหม่ในสมรภูมิเทคโนโลยี พวกเขากล้าสวนกระแสโลกในปี 1997 ด้วยการเดิมพันหมดหน้าตักกับนวัตกรรม Mizuno Wave ท่ามกลางเสียงสงสัยทั้งจากภายในและคู่แข่ง นี่คือสงครามทางเทคโนโลยีที่เดิมพันด้วยอนาคตทั้งหมดของแบรนด์ แต่การต่อสู้ยังไม่จบ แบรนด์ญี่ปุ่นผู้จริงจังต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตอัตลักษณ์ ในโลกที่แฟชั่นและไลฟ์สไตล์เข้ามามีอิทธิพลเหนือฟังก์ชันการใช้งานทำให้ Mizuno ถูกมองว่าเชย หรือขาดสีสัน และความซื่อสัตย์ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ผ่านแคมเปญโฆษณาที่เน้นประสิทธิภาพ กลับถูกลงโทษในสมรภูมิการตลาดที่คู่แข่งใช้กลยุทธ์หวือหวา เพื่อสร้างกระแส แม้จะมีผลิตภัณฑ์ระดับเทพอย่าง Wave Rider หรือหัวเหล็กกอล์ฟ Grain Forged ที่เป็นตำนาน แต่ Mizuno ก็ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดของการเป็นรองเท้าเทพที่ถูกลืม ถูกแย่งซีนในตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยกระแส hype และมูลค่า resale และเมื่อผลิตภัณฑ์หลักไม่สามารถสร้างแรงขับเคลื่อนได้ตามที่หวัง Mizuno ก็ต้องเข้าสู่ช่วงตกต่ำ พลาดเทรนด์สำคัญไป ทำให้ส่วนแบ่งการตลาดถูกช่วงชิงไปอย่างเจ็บปวด สู่ช่วงเวลาแห่งความตึงเครียด และการตั้งคำถามถึงความอยู่รอดภายในองค์กร แต่จากจุดต่ำสุด Mizuno ไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาเดิมพันหมดหน้าตักอีกครั้งกับการทุ่มทุนมหาศาลในนวัตกรรมโฟม Mizuno Energence เป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรี และพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาคือนักสู้ตัวจริง และเบื้องหลังความพยายามนี้ มีสงครามอำนาจและอุดมการณ์ที่แตกแยกในห้องประชุม พร้อมความกดดันจากผู้ถือหุ้น และความท้าทายในการควบคุมการผลิตในโรงงานทั่วโลก ปัจจุบัน Mizuno ยังคงอยู่ในสมรภูมิที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุดกับยักษ์ใหญ่ระดับโลก การแย่งชิงนักกีฬา การตลาดดูเดือด และสงครามเทคโนโลยีที่ต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในทุกวัน และเมื่อมองไปยังอนาคต ยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเดิมพันกับนวัตกรรมใหม่ๆ และการเผชิญหน้ากับวิกฤตจริยธรรมด้านความยั่งยืนคือบททดสอบต่อไปที่รออยู่ นี่คือเรื่องราวที่แท้จริงของ Mizuno แบรนด์ที่ไม่เพียงแต่สร้างอุปกรณ์กีฬา แต่ยังสร้างตำนานแห่งการต่อสู้ ดราม่า และความมุ่งมั่นที่ไม่เคยดับลง พวกเขายืนหยัดมาได้กว่าศตวรรษ และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับดราม่าในอนาคต ก้าวไปข้างหน้า สวัสดีครับ ก่อนจากกันถ้าหากหารองเท้าหรือเสื้อผ้าแฟชั่นเกี่ยวกับ Mizuno เข้าไปติดตาม IG ร้าน Fishman Shop TH มีสินค้ากีฬาให้ท่านเลือกมากมายหลายแบรนด์ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว